พี่กระต๊อบจะออกมาได้เปล่าวะ
ฉันว่านะออกไม่ยากแน่เลยว่ะแก ป้าต้องไม่ปล่อยพี่กระต๊อบออกมาแน่ๆเลยอ่ะ งานนี้คงหนักว่ะ
ในเมื่อไม่มีพี่กระต๊อบ พวกเราก็ออกไปแว้นไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงกันดีวะเนี่ย
อ๋อ ถ้าไม่อยู่ เราก็ต้องมีหัวหน้าใหม่สิคะ คุณคิดยังไง
ใครจะเป็นหัวหน้า
กูเองกูจะเป็นหัวหน้าใหม่
เป็นหัวหน้า
เออ
แล้วกูอะ
มึงต้องเป็นรองหัวหน้ากู
เออดีต้องงี้ดิวะ
อ้าวแล้วฉันล่ะฉันเป็นไร
ขี้ข้า มึงก็ได้นะมึงก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วฉันล่ะ
ลองขี้ข้า
ลองคิดว่า
ก็ยังมีอำนาจอยู่
ลองคิดค่ะ
ยังมีอำนาจอยู่
ยังถือว่าอยู่ในแก๊งเราเฮ้ย
อยู่ในแก๊งเรา
แต่เดี๋ยว อย่าเพิ่งมาแต่งตั้งอะไรกันตอนนี้เลยว่ะไม่แน่นะเดี๋ยวพี่กระต๊อบอาจจะกลับมาก็ได้
ทำไม ไอ้เหี้ยนี่ไม่มาหรอก
เฮ้ย
ฮะ
อย่าคิดไปเองดินั่งลงก่อน แต่ว่า ถ้าพี่กระต๊อบไม่กลับมาพวกเราคงต้องแยกย้ายไปทำงานอย่างอื่นกันแล้วล่ะ
อะแล้วถ้าไม่มีพี่กระต๊อบจริงๆอ่ะแกจะไปอยู่ไหนวะ
ฉันคงจะเดินสายทำงานตามต่างจังหวัดเอาวะ
แล้วแกจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ทีแรกฉันคงต้องไปอยุธยาก่อนน่ะ
อยุธยาที่เดียวเหรอ
ไม่หรอกอยุธยาภาชีลพบุรีเชียงรายหาดใหญ่ประดังกันตังสงขลาสมิหลาภูเก็ตร้อยเอ็ดกระบี่จันทบุรีลำปางเมืองตรังสตูลลำพูนชุมพรบ้านดอนชัยยาละสีมาหัวหินปราจีนเมืองจันทร์นครสวรรค์เชียงใหม่ลำลายพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบุรีบ้านหมี่อุบลสกลนครปฐมนครพนมสุรินทร์บินไปโกลกอวกมาเลบานอนและกลับมานอนที่นี่
โอ้ย
อะไรนะ
เหนื่อย
แต่ว่าฉันว่านะ ทำต่างจังหวัดเนี่ยมันเหนื่อยไปหน่อยว่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นฉันทำในแถบกรุงเทพดีกว่า
เอออยู่กรุงเทพดีแล้วแล้วแกจะไปอยู่ไหนอะ
ที่แรกฉันคงต้องไปบางโพก่อนวะ
บางโพที่เดียวนะ
บางโพบุคโลบางซ่อนสะพานมอนเกียรติกายสะพานใหม่ดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานเหล็กวงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่สะพานดำวงเวียนนี้สังฮีสะพานพุทธอนุชพระโขนงสำโรงพระประแดงสะพานแดงสะพานขาวสะพานยาวสนามม้าเสาชิงช้าท่าตีบางขุนเทียนถนนตกพานนกธนบุรีบางกะดีบางแคหนุ่มสาวเฒ่าแก่และกลับมานอนที่นี่ ตกใจแรงหนาวะ
เสียเวลาฟัง
มึงอะอยู่ที่นี่ดีที่สุดละอย่าวนไปหาพ่อมึงอะฝั่งนู้นอะ
อ่ะโอเค เออวะ
ค่ารถเท่าไหร่
เออ
ตาย
ชีวิตโคตรเซ็งเลย
ตายพวกแกที่ใช้ไม่ได้เลยนะพวกแกรู้หรือเปล่าถ้าไม่มีหัวหน้านะ ฉันอะก็คงเป็นสกอยไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อแม่ฉันนะสิท่านไฮโซนะ
แหละ ไฮโซยังไงยะ
ตอนเช้าเนี่ยท่านทานข้าวกับแบรดพิตต์ ตอนเที่ยงเนี่ยนะไปตีเทนนิสกับโอบามา ตอนบ่ายเนี่ยขี่ม้ากับอองซาน
แล้ว
แล้วตอนเย็นล่ะ
แบกข้าวสารอยู่คลองเตยเนี่ย
โอ้
โถ่เหี้ย
กระเทยแบกข้าวสาร
ไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมล่ะท่านน่ะใจบุญสุนทานอยากช่วยเหลือคนยากคนจน
มีหน้ากล้ามใหญ่ที่เป่ง
ทุเรศเอานะเดี๋ยวพี่กระต๊อบก็คงมาแหละรอสักหน่อยวะเฮ้ยลูกพี่มาแล้วเว้ย ลูกพี่มาแล้วลูกพี่มาเว้ย มาแล้วลูกพี่มาแล้วเฮ้ยหลีกทางลูกพี่เว้ย เฮ้ย
อยู่กันครบดีนะน้องๆ
ครับพี่โอ้ยผมดีใจจังเลยพี่ออกมาครับ
เฮ้ยมึงมาทำไมวะ
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยมายังไงมายังไงเดินทางมายังไง
อ๋อมายังไงวะ
ใช่มายังไงวะ
กูก็เดินมาดิรถขับได้ที่ไหนอะพ่อกูยึดไปแล้ว
รู้ไหมตั้งแต่คุณมาอยู่ผมห่วงคุณขนาดไหนไม่นี่ไอ้เหี้ยไม่มีการพูดถึงเรื่องคุณสักวันหนึ่งคำนี้ไม่มีกูคิดถึงมึงกันตลอดรู้ไหมโอ้โห
เดี๋ยวไอ้เจ
เป็นห่วงอะไรฮะ
ทำไมมึงไม่พูดแบบเมื่อกี้เนี่ย
พูดว่าอะไร
มึงอยากเป็นหัวหน้าไหมเหรอ
ถ้าเป็นหัวหน้า แล้วทิปอะบอกว่านี่ผมขาดหัวหน้าไม่ได้ในชีวิตผมอะไรคุณได้ยินโดนโซตอนี่
อะไรสอตออะไรมึง
ส้นตีนไง
ไม่เอาอยู่แก๊งเดียวกันจะทะเลาะกันทำไมวะพี่รู้ว่าเองเนี่ยเป็นห่วงพี่
อย่าไปเชื่อเขานี่เขาใส่อะไรผมมันตลอดเนี่ย
พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
จริง
ถ้าไม่จริงให้บ้านมึงไฟไหม้
ไฟ